ท่อ มีแอร์บัสครับ ตัดท่อคือไง
เมตรห้าสิบคุณไพบูลย์ถ้าสนใจ
ตัดท่อคือไงพี่คุณอภิวุฒิ
จัดเลย อ่ะอะไรอะมีเรือไหมพี่พี่เรือผมมีพี่ไปดูในลิงก์เลย
เดี๋ยวก่อน อย่าลืมกดติดตาม และกดสั่นกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ
อ่าคูโบต้าแซด
คูโบต้าแซด บี หกร้อยหม้อน้ำในตัว
แซด บี หกร้อยเรามีปะ
คูโบต้าผมมีนะมีหม้อน้ำในตัวผมมีเข้ามาดูเลยหมื่นกว่าบาท
เรามี แซดบี สี่ร้อยปะ มันมีหลายรุ่นนะครับ
ใช่
สายพ่นยาอย่างนี้ไหม
มีบ้างไหมมีจ้า
มีโลนะครับเริ่มที่พันห้านะครับอยู่ที่ความยาวของสาย
คุณทิติ ใช่มีตั้งแต่พันห้า สองพันห้า สามพันห้ามาเลือกเอาเลยเอาไซส์ไหน
อ่า
อ่า
สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับเรามีไลฟ์สดอย่างนี้กันทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับวันจันทร์จะเป็นของ pre-order นะครับวันพุธกับวันศุกร์เดินอย่างนี้
ถูก
อ่า
สว่านแท่นคุณลุงเหลือตัวเดียว
อะไร เหลือเหรออ๋ออยู่นู่น
นู่น ไปตัวสุดท้าย สว่านแท่นตัวสุดท้ายในร้าน อ่ะมีตึงตัว
นี่ตัดหญ้าตัดหญ้า
อ่ะมาดูจ้ะ สว่านแท่นใครอยากได้มาเก็บไปเลยสภาพแบบนี้ราคาราคาบอกเลยถูกที่สุดในโลก เจ็ดพันห้าร้อย สว่านแท่นตัวนี้อ่ะคุณลุง เจ็ดพันห้าร้อย คุณลุงชอบไหม
เจ็ดพันห้านะครับ
อ่ะ ถูกจะตาย
เปลี่ยนได้ด้วยนะเปลี่ยนความเร็วได้
อ่าเปลี่ยนได้หมดเปลี่ยนความเร็วปรับรอบได้คุณลุงสนไหมเนี่ย standard เลย เจ็ดพันห้าร้อย คุณลุงของครบ
ไฟเท่าไหร่ครับ
อ่าไฟตัวนี้เป็นร้อยโวลต์นะ
อ่าร้อยโวลต์
ร้อยโวลต์นี่ไม่ใช่สองร้อยยี่นะไฟญี่ปุ่นนะบอกก่อน
เดี๋ยวพาไปดูโอ้ยเดี๋ยวพาไปดูนะครับปั๊มพ่นยา
โอ้ปั๊มพ่นยารถอะไรนะครับสีเหลือง
มา รีวิวสีเหลืองอีกรอบหนึ่ง
คุณอนันต์จ๋าแล้วก็มีสามท่านน่ะ มีสามโอ้ยโอ้ยหนึ่งจุดสี่หนึ่งจุดสี่
เบาๆห้ามห้ามทักบอกแล้วห้ามทัก
เฮ้ย
ยูเห็นแล้วห้ามทัก
โอ้ยใจจะ ใจจะละลายเดี๋ยวใจหายเอ้า
แต่จะระเบิด อ่านี่นะครับ
มีตอนนี้นะครับมีลูกค้าทั้งหมดเนี่ยห้าหกท่านแล้วที่ถามในเรื่องไอ้รถสีเหลืองมันรถอะไรครับรถไถมีหรือเปล่าครับรถไถพรวนดินนั่งขับมีไหมครับผมบอกอย่างนี้ครับคันนี้นะครับเราเรียกว่ารถไถพรวนดินนั่งขับปิกโกโล ที พี ซี สิบห้า ก็คือเครื่องดีเซลสิบห้าแรงล้อแท็กล้อแท็กดียังไงล้อแท็กเนี่ยไม่ว่าจะหลมจะเหลวจะเหลวจะเละนะครับแค่ไหนวิ่งได้หมดไปได้ทุกสภาพถนนเลยจากคุณลูกค้าจ๋าที่สำคัญชุดผาน สวยกว้างเมตรห้าสิบสามารถเอียงซ้ายเอียงขวาปรับแนวตามที่ท่านอยากจะพรวนได้เลยปรับองศาได้
อ่า อยากได้ดันดินนะครับ ติดเพิ่มตอนนี้น่าจะสี่หมื่น สี่หมื่นบาทได้ผ่านดันดินด้วยยกได้
อ่า แล้วก็นะครับผมบอกอย่างนี้ที่สำคัญเลยปั้นคนาได้เอาหางผมไปใส่อีกสามหมื่นกว่าบาทมาแปลงใส่เลย
ปั้นคณาเดี๋ยวพาไปชมนะครับ อ่าใส่ได้ทั้งคันอะรถเนี้ย
ใช้ได้อ่า
ร้านเรานะครับอยู่ที่บางบ่อบางนาตราดกิโลเมตรที่ยี่สิบเจ็ดฝั่งขาเข้ากรุงเทพนะครับมาไม่ถูกพิมพ์
อ่า
Google Map ไปได้เลยว่านิฮอนเว้นวรรคโมโนนะครับภาษาไทยก็ได้ภาษาอังกฤษก็ได้
คือ ผมนะฮะอีกอีกอย่างหนึ่งนะ
แถวบ้านใช้ลมนาหนุ่มละโอ้ยนานานาลมนี่
อีกอย่างหนึ่ง โอ้ยคุณอะไรเนี่ย
ชิวๆวสัน
วัสัน ผมบอกเลยรถคันนี้ออกแบบเพื่องานหล่มโดยเฉพาะเลยจ้า ผมบอกเลยและที่สำคัญนะครับพวงมาลัยเบาๆนะครับการขับเนี่ยเวลาเลี้ยวเขาไม่ได้เลี้ยวแค่ล้อนะครับเขาจะดิฟให้เลยนะจ๊ะอ่า แล้วก็สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะที่เนี่ยสำคัญไปหมดอ่ะทุกอย่างเลยราคาก็สำคัญหกท่านเท่านั้นที่จะได้ในราคานี้จากหนึ่งหนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันเอ้ยเก้าพัน
อ่า
ตอนนี้เหลือแค่หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นอ่ะลองดูดิว่ามันสำคัญขนาดไหน
สองหมื่น รถ ไถ อีสกิยี่สิบเจ็ดแรงตอนนี้มีสี่สิบสามมาตัวหนึ่งครับเป็นตู้แอร์ด้วยทัก
เออ อ่า
inbox ไปเดี๋ยวส่งรูปให้ดู
เออเอาแล้ว
หลังจากยี่สิบเจ็ดไปไม่มีเลยครับตอนนี้
เอาแล้ว เอาแล้วใครอยากได้ยี่สิบเจ็ดแรงนิวบอกแล้วนะว่ามีของเดิมมา
ไถนาเดินตามเดินตามถ้าเป็นดีเซลเริ่มที่สองหมื่นสี่นะครับ
คุณวสันต์บอกบอกราคาได้ไหม
ตัวไหนพี่ คุณวสันต์นี่ตัวไหนนะ
ก็นี่ไงคุณวสันต์หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันบาทเออ
หนึ่งแสนสองหมื่น อ่า รถเกี่ยวข้าวมีครับอยากได้นั่งขับเดินตามดีไปดูปั๊มน้ำดีกว่าพี่ไป
พิมพ์มาเออ
ไปดูปั๊มน้ำ
ปั๊มน้ำใช่ไหมไป
ปั๊มไอเนี่ยเขาเรียกอะไรวะ
ไฮเพรสเชอร์เข้าไปทางนี้ได้เลยน้องอ่า
เข้าทางนี้ได้ไหม อ่าเดี๋ยวพาไปดูปั๊มนะครับ
ไปเลยจ้าไปเลยจ้า
แมคโครเล็กตอนนี้มีพีซี ศูนย์ห้า บี สิบสอง แล้วก็มี บี สิบสอง วายบีหนึ่งสองหนึ่ง
แมคโครเล็กเออดีเลยอธิบายไปด้วย
นะครับ ราคาอยู่ประมาณแสนสี่กว่าๆนี่พ่นยานะครับไฮเปเชอร์มี
อืม อืม อ่าเพียบอะ เพียบ
ปั๊มดับเพลิงมี
เออเอยเออลืมไปเลยเนี่ยพี่ที่ถามปั๊มดับเพลิงนะฮะ
อ่ามีด้วยเหรอ
ปั๊มดับเพลิงส่องข้างล่างฝั่งนู้นอ่าฝั่งนู้นเลยจ้ะดูเลยผมมีให้พี่หมดเลยสองหมื่นกว่าบาท
อยู่ฝั่งนู้น อ่ามีตั้งแต่หมื่นสองอ่ะอ่ะ
เออตัวเล็กๆก็หมื่นสองเออนี่ตัวเนี้ยไซส์เล็กเอาไปสูบน้ำก็ได้นะ
หมื่นสามพันห้านี่หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยบาท แล้วก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
ผมบอกเลย
ตัวใหญ่มีไดสตาร์ทด้วยนะครับ
สายดับเพลิงเราก็มีอ่า
คุ้มเลยลงถ่ายไร่ละเจ็ดถึงแปดร้อยสบายพี่
เอาก็จัดเลยครับคุณวสันต์
ยาวๆ
คุณวสันต์มาจัดได้เลยหรือว่ามันจะมาจองไปก่อนมีหกคันน่ะจากหนึ่งแสนสี่กว่าเหลือหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันคุณวสันต์
มีไม่เยอะนะครับ มีไม่เยอะนะครับ ผมกล้าพูดเลยว่าในไทยอ่ะ
ใช่
นับคนขายได้เลยอ่ะ
คุณวสันต์ครับแล้วผมบอกอย่างนี้ไอ้สภาพ แปด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยมันไม่ได้มีบ่อยๆมันมีแค่หกคันในร้านเท่านั้นเออ
เครื่องตัดถ่างไม่มีนะครับ
คุณวสันต์ลองพิจารณาดูนะคุณวสันต์ผมอยากให้คุณวสันต์พิจารณาดูจังเลยอะแล้วก็คุณอริยาด้วยครับแล้วก็คุณลูกค้าทั้ง สี่ห้า ท่านที่ถามเข้ามาผมอยากให้
มันจะไปหลายรอบแล้วมันไม่ไปสักที
ใช่พิจารณาเถอะเพราะลดราคาแบบนี้หายากแล้วแท็กสวย แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้ก็ยิ่งหายากเลยนะครับพี่
เครื่องบดหญ้าเนเปียติดรถไถเล็กมีไหม
ผมบดเลย อ๋อบดหญ้าเนเปียติดรถไถไม่มีนะครับมีแบบบดเลย อ่าจองแล้ว
ไปแล้วเหรอ
อ่า
อ่าหวานปุ๋ยหมื่นสามห้าไปแล้วนะครับ
อ่าขอบพระคุณนะครับ
ขอดูรถช่วยราคาชอบๆหน่อยครับรถช่วยคืออะไร
รถพรวนดินเดินตามพรวนในร่องมันกว้างประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ รุ่นไหนบ้างครับราคาคุณไพบูลย์เดี๋ยวน้องเอสจัดให้
ไป ไปฝั่งนู้นไหมไปฝั่งนู้น
อ่าห้าสิบเซนใช่ไหม
คุณวิรัตอยากได้ตัวไหนดีรถอะไรพี่
ตาถางไม่มีจ้าพี่เอสขอดู รถช่วยราคาชอบชอบหน่อยจ้า
เนี่ยเมตรสี่ห้าเมตรห้าสิบเนี่ยจัดเลยพี่ทีเดียวเลย
ได้เลย ไหน
ไม่ในราคาชอบชอบเลย
เนี่ยหนึ่งราคาหนึ่งแสน
สี่สิบห้าเซนห้าสิบเซน
ยกล่องสี่สิบเซน
มีป่ะเนี่ย
มียกล่องสี่สิบเซนเดี๋ยวเอสให้ดูอ่ะ เอสจะบอกว่า ถ้ายกล่องสี่สิบเซนนะตัวนี้เล่นได้หนึ่งตัวแล้วนะ
มิซู อ่ายันมานะครับ
อ่าแล้วก็ตัวที่นิวจับเล่นได้ราคาหมื่นห้า
อีเซกิ
ราคาหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย
อุ้ย อีเซกิตัวนี้สวยนะเนี่ย
อ่า
พี่ที่มันไม่สวยอะเพราะว่ามันฝุ่นไง
อ่าคุณอะไรเนี่ย
<laughs> เนี่ยฝุ่นล้วนๆเลย
คุณไพบูลย์ คุณไพบูลย์ดูเลยราคาผมให้ดูตัวนี้เลย ตัวเนี้ยหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
หนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะครับ
พรวนดินยกล่อง คุณไพบูลย์
สภาพมันสวยนะมันติดฝุ่น
ผมบอกอย่างนี้เลยนะไอตัวเนี้ยน่าเล่นสุด เดี๋ยวผมจัดให้แบบเต็มๆสวยๆเลยในราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทพร้อมใช้งานคุณไพบูลย์ถ้าเชื่อเอสเอาไปเลย หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทพร้อมใช้ใบไม่มีเอสจัดให้ อ่ะไม่ต้องไปดูหลายตัวตัวเนี้ยรับรองฝุ่นมันเกาะ
แล้วก็มีจริงๆมี ที เอ หก นะครับสวยมากที
อ่า
เอ หก
เพราะว่าคุณไพบูลย์เนี่ยเขาต้องการ ความกว้างของพวนด้วย
ปั่นไฟ ปั่นไฟผมมีสิบสามแรงพี่สิบสามแรงไฟสิบ
อืม
เค วี เอ นะครับ ราคาห้าหมื่นสามมั้ง
คุณไพบูลย์ตอบไปหน่อย คุณไพบูลย์ตอบไปนิดนึงเชื่อผมคันนี้หนึ่งหมื่นห้าพันบาทเดี๋ยวพร้อมใช้งานออกไปรถเนี่ยมีพวนช้าเร็วนะนะครับเครื่องยนต์เบนซินสี่จังหวะมีพวนช้าเร็วนี่เดินช้าเดินเร็วพวนช้าพวนเร็วนะครับใบไม่มีเอสจัดสภาพสวยให้ทุกอย่าง
หางหางพ่วงไม่มีนะครับเครื่องยนต์สี่จังหวะห้าแรงมีเพียบเลยมาดูได้หน้าร้านนะครับอยากได้ยี่ห้ออะไรทักมา
นะครับ เครื่องยนต์เบนซินสี่จังหวะมาเหอะผมมียันนู่นน่ะก้าวแรงไดสตาร์ทมาสิ
อ่า
โอ้โหผมมีเครื่องปั่นไฟอ่ะคุณสุเทพ
มีปั่นไฟครับสิบ เค วี เอ
มันไว้วันนี้
ราคาอยู่ห้าหมื่นประมาณห้าหมื่นสี่
คุณไพบูลย์
ไปดูแอร์บัสไหม
อ่าคุณไพบูลย์ไม่ต้องคิดนานนะเชื่อเอสเอสให้หมื่นห้า
ตัวนี้สวย ตัวนี้สวยนะครับ
พร้อมใช้แล้วคุณไพบูลย์
เนี่ย เนี่ยบอกสวยๆเงี้ยไม่เชื่อพอถ่ายรีวิวลงปุ๊บนะโอ้ยอยากได้อยากได้
เออ เลยซื้อเลย คุณวิรัตไปดูแอร์บัสอ้าวเฮ้ยแอร์บัสที่ญี่ปุ่นเข้าไหมตู้เนี้ย
แอร์บัสแอร์บัสเข้าป่ะพ่อ พ่อแอร์บัสเสาร์วันนี้เข้าป่ะ อ่า
เอาเอางี้ดีกว่าคุณวิรัต
ทัก inbox ไป
คุณคุณวิรัตผมแนะนำอย่างนี้คุณวิรัตถามผมมาว่าแอร์บัสครับพี่ คุณวิรัตเข้าไปใน inbox แอร์บัสมารุยาม่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผม ผมบอกเลย
สวย
มารุยาม่าตัวนี้นะถ้าคุณวิรัตเห็นแล้วคุณวิรัตจะบอกว่าสวยอย่างที่เอสบอก
อันนี้อยากได้ห้าแรงพี่
คุณวิรัตเข้าไปเลย
ผ่านมาพอดีคูโบต้านะครับ จี เอส สองร้อยห้าแรงนะครับ ห้าจุดสอง แรง
ออกมาดูเลยฉีดน้ำแรงดันสูงเยอะเลยวันเสาร์นี้มีของสองหมื่นเจ็ดสภาพกิ๊บกิ๊บ
โห ฉีดน้ำแรงดันสูงเยอะมากพี่
เออ เยอะแยะเลย
อ่าใครอยากได้อะไรครับรีบพิมพ์มาเดี๋ยวเราจะไปแล้ว
โอ้มันล่ะมาแล้วคุณวิรัต
ตู้เชื่อมตู้เชื่อมมีไหม
ตู้เชื่อมมันมีตู้เชื่อมไฟฟ้าอะไรปั่นไฟแล้วเชื่อมได้เข้ามาดูเลย
เหนื่อย อ่า ตัวเล็กนะครับ เก้าพัน
อืม
เริ่มที่ เก้าพัน นะครับ
แต่ว่าคุณวิรัตเอสบอกคุณวิรัตอย่างนี้
เครื่องเรือแพงไหม
คุณวิรัตเข้าไปใน inbox นะ
เครื่องเรือมีตั้งแต่หลักพัน
แล้วคุณวิรัตพิมพ์เข้าไปเลยว่า Airbus นะผมบอกเลยของที่จะลงตู้ต่อจากนี้ Airbus ตู้นี้สภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มารุยาม่าสวยมากๆสวยจริงๆ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บาทอ่ะเออสวยมากมารุยาม่าตัวนี้อยากให้เป็นเจ้าของคุณวิรัตไหนๆก็ถามมาแล้ว ไหนๆคุณถามมาแล้วฉันอยากให้คุณได้ น่าขอบพระคุณมากครับ
นี่เดี๋ยวให้ดูนะครับ
สวยจริง เดี๋ยวจะบอกว่าเก็บไว้ลูกค้า
นี่ที่มีนะครับจริงๆมีมีเยอะกว่านี้ด้วยนะแต่ยังไม่ได้ลง list ด้วยนะครับ จะเป็นอ่าเขาเรียกอะไรเครื่องเรือ ราคามีตั้งแต่ อืม หมื่นสามนะครับหนึ่งหมื่นห้าพันก็มีเอ้ยหนึ่งหมื่นห้าร้อยบาทมีนะครับยันห้าหมื่นเลย ตัวไหน ไปเรียบร้อยนะครับ เค ซี สี่ร้อย
ผมบอกคุณลูกค้าทั้งหลายแล้วว่าอย่ารอ
เคซี สี่ร้อย
นะครับอย่ารอให้เราลดราคาเลยเพราะเราไม่ลด
เอทีวี
<laughs> เดี๋ยวเขาจะปาดหน้าท่านไปหมดแล้ว
เอ ที วี หมดครับ
อ่ะ เอ ที วี ไม่มีเครื่องเรือ
ไปดูไป
เพียบ
เครื่องเรือมีตั้งแต่
ปั๊มสามสูบเท่าไหร่ โอ้โห
สามสูบโอ้ยพี่มีแต่สามสูบทั้งนั้นเลย
มีเยอะแยะเลยพี่มาดูเลย
ราคามีตั้งแต่สามพันเก้า
โฟกลิฟต์ สองจุดห้า ตันมาดูที่ร้านพี่
ทัก inbox มาพี่ง่ายกว่า
อ่า inbox เข้ามาเลยเดี๋ยวมีรูปให้ดูเยอะแยะ
โอ้ยเหนื่อย เหนื่อยเหนื่อย ใครผมไม่ตอบใครนะครับขออภัยด้วยครับเออร้านเราอยู่ที่บางบ่อนะครับบางนาตราดกิโลเมตรที่ยี่สิบเจ็ดฝั่งขาเข้ากรุงเทพมาไม่ถูกพิมพ์ Google Map ไปเลยว่า Nihonmono นะครับเครื่องเรือ
ฉีดน้ำแรงดันสูงเฮ้ยไอ้เครื่องตรงนั้นขายไปยังวะ
ยังเดี๋ยวพาไปชม
ยังเหรอ ยังใช่ไหมเดี๋ยวเอาไปเลยเนี่ยเดี๋ยวให้ลูกค้าไปเลย
ยัง นี่ มีอีกนะครับอยู่ตรงนู้นอีกเครื่องเรือ
เออ คุณเจมส์เดี๋ยวคุณเจมส์ไปดูกับผมแล้วซื้อไปเลย
นี่เก้าพัน Honda ฟังไม่ผิดครับ เก้าพัน ตัวเนี้ย
เออ
เก้าพัน
รถไถเดินตามค่ะ
นี่ ตัวนี้สองหมื่นหนึ่ง
ไอ้คุณสามุดคุณสอละมุดเฮ้ยถูกปะวะ คุณสอนหมุด
สอนรถไถเดินตามดีเซลมี
คุณสอนคุณสอนละมุด คุณ
สอนสมุดนิวว่านะ
ไม่ใช่เครื่อง คุณสอนสมุด
อ่ะ
อ่าคุณสอนสมุดมีหัวรถไถเดินตามไหมคะ
มีมีแต่แถมเลยครับ
ผมมีห่วงและแถมหางมาด้วย
หัวเปล่าไม่มีไปแล้วไปแล้วไปแล้วนะครับ
บ๊ายบาย
บอกนะครับยกล่องนี่หายกันหมด
อ้าว คุณสอนสมุด ตอนนี้ถ้าคุณอยากได้หัวนะผมแถมหางให้ด้วย
สวย
ตัวนี้ สามหมื่นเก้าพันดีเซลเจ็ดจุดห้า
มีไดสตาร์ทด้วย
แรงไดสตาร์ทเลยคุณสอนสมุทรจ๋าตัวนี้ครับเครื่องยนต์ดีเซลบอกเลยถ้าจะเอาแต่หัวไม่มีหางมองโลกในแง่ดีคุณซื้อหัวผมแถมหางแถมโครงไปให้ด้วย
อ่า
อ่าสามหมื่นเก้า
ดัดเหล็กไม่มีนะครับแล้วก็แจ้งนะครับเราไลฟ์สดทุกวันจันทร์พุธแล้วก็วันเสาร์นะครับสามารถมาชมกันได้วันจันทร์จะเป็น pre-order นะครับก็คือของอยู่ที่ญี่ปุ่นอยู่นะครับเดี๋ยวเปิดให้ดู
จ้า จ้า
แล้วก็
เอ้ยแล้วก็เสนอมาเลยนะว่าอยากได้อะไรหรือว่าเราต้องทำอะไรในไลฟ์บ้างเสนอเข้ามา
อ่า รถไถพรวนดินนะครับสี่ล้อ มีเริ่มตั้งแต่ แสนต้นๆพี่ อยากได้กี่แรงว่ามาดีกว่าคุณอุทิศอุทัยเอาโอ้ไปแล้วนิวไปแทนแล้ว
อ่าคุณอุทัย คุณอุทัยนั่งขับสี่ล้อตอนเนี้ย
ไปเนี่ยเอาใกล้ๆไหมพี่
ผมแนะนำเลยราคาแสน up up
มีสิบห้า
แสนแปดพันเม แล้วก็ แสนสามเมแสนสองเมไปถึงนู่นเลยแสนห้า
โอ้ยมียันสองแสนกว่า
อ่าสองแสนหนึ่งมีแขนตักมีทุกอย่างคุณอุทัยต้องการแบบไหนบอกโจทย์ให้เอสรู้อีกนิดนึงเออ
นี่ ฮิโนโมโต้นะครับยี่สิบสามแรงแสนหกเอง
เออ
ข้างหลังเป็นคาดไถนะครับคาดเขาเรียกคาดป่ะพี่
คุณอุทัย
อ่าฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเดี๋ยวเราจะไปแล้วนะ
อ่าคุณลูกค้าครับ คุณลูกค้าเอางี้ดีกว่า
เวลามันเกินแล้วนะ
เวลาตอนนี้โปรแกรมเมอร์ผมเนี่ยค่อนข้างที่จะสเปคเวลามากเลยนะฮะฉะนั้นเนี่ย
ตอนแรกอะเห็นตั้งนานแล้วไม่ได้วันนี้ต้องไหล
สามไลฟ์เราเนี่ย สามไลฟ์เนี่ยคุณลูกค้าที่ดูเราทั้งสามไลฟ์นะครับที่เราทำเนี่ยคุณลูกค้าเห็นอะไรที่เป็นข้อบกพร่องเห็นอะไรที่จะเสนอแนะก็พิมพ์เสนอแนะผมกับนิวเข้ามาได้เลยนะจ๊ะผมกับนิวจะได้เอาไปแก้ไขปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงอัปเกรด บอกมาจะให้ถ่ายทอดแบบไหนจะทางจิตก็ได้ หรือว่านั่งมองหน้ากลางหรือว่าจะให้ใช้ภาษากายก็ว่ามา
ภาษากายก็มา
เออบอกมาเลยสามไลน์นี้เราตั้งใจทำให้กับคุณลูกค้าเลยนะอานิว
อ่า แล้วก็
present อะไรบอกไป
อ่าถ้ากลัวลืมนะครับไลฟ์สดรอบหน้าครั้งหน้าวันวันเสาร์นะครับถ้ากลัวลืมเออวันเสาร์เปิดตู้สองตู้นะลืมแจ้ง
เอาละนะอย่าลืม
เปิดตู้สองตู้นะครับของลงประมาณ เปิดประมาณแปดโมง
แปดโมงไปถึงห้าโมงเย็น นะ
อ่า
รีบมาเพราะว่าเดี๋ยวจะกลับบ้านกันไม่ได้
สองร้อยกว่ารายการนะรอบเนี้ย
เดี๋ยวติดเคอร์ฟิวสองร้อยกว่ารายการ
สองร้อยกว่ารายการนะครับ
ยางรถไถขอบสิบแปดคุณลูกค้า
มาเทียบเนาะ
มาเทียบเอาแล้วก็ถ้าอยากได้ของใหม่เดี๋ยวเสนอราคาไปให้นะครับขอบสิบแปดรถไถนั่งยายเนี่ยคันนี้ผมรู้
อ่า ไม่อยากพลาดไลฟ์สดนะครับกดหน้าจอหนึ่งครั้งมุมบนขวามือจะมีจุดไข่ปลาสามจุดนะครับ
ครับ
กดไปเลื่อนลงด้านล่างนะครับ
ครับ
เปิดแจ้งเตือนวิดีโอถ่ายทอดสดนะครับครั้งต่อไปที่ครั้งต่อไป
ครับ
ครั้งต่อไปที่เราไลฟ์สดจะไม่พลาดไลฟ์สดของเรานะครับ
<laughs> อ่าคุณลูกค้าครับผมไม่ได้ขออะไรมากนะครับผมขอให้หลังจาก
ผมเหนื่อย
หลังจากนี้ก็คือไลน์หน้าเนี่ยผมขอให้ตัวเลขในการผู้ชมเนี่ยขอให้เท่านี้นะครับ
ผมเหนื่อย
ช่วยช่วยผมหน่อยนะครับ
วันนี้เหนื่อยมาก
ขอนะครับคราวหน้าไลน์หน้าเนี่ยขอให้เป็นแบบนี้ตลอดไปนะจ๊ะขอบพระคุณหลายๆขอให้เป็นแบบนี้ตลอดไปนะจ๊ะ
ใครอยากได้อะไรก็
เมนเข้ามาเราจะไม่ไปไหนแล้วตอนเนี้ย
เหนื่อย
ตอนนี้หมดแม็กแล้วฉะนั้นทุกอย่าง detail ทุกอย่างทุกรายการทุกสินค้า
<laughs> เอาโคโยตี้มา present เลยพี่
นะครับ เอาโคโยตี้มาเลยเหรอโอ้ยแค่นี้ผมก็เดินกันถือจับแล้วเอาโคโยตี้มากระตุ้นหัวใจให้วายเหรอครับพี่ เดี๋ยวหัวใจวายแล้วใครจะมาไลฟ์พี่ดูฮะนะฮะ
อ่าแล้วก็เรามีช่อง YouTube นะครับ สามารถไปดูรีวิวได้ แล้วก็
เออใช่ ช่วยกันหน่อยนะใน YouTube อ่ะอ่า
ไลฟ์สดก็มีนะครับ ไปดูภาพชัดๆได้
ช่วยหน่อยนะ
ใน ใน YouTube เออไปหมดแล้ว
ผมขอนะครับคุณลูกค้าไปดูใน YouTube ด้วยไปกด Subscribe นะฮะไป
โอ้
Subscribe กันแล้วก็กดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยกดติดตามในกระดิ่งกันหน่อยนะจ๊ะ
เออ มีผ่านสาม
อ่ามีผานสามโอ้ยผานไถไม่มีตอนเนี้ยมันมีติดรถมาแล้วก็มีผานไถลองมาดูนะราคาไม่แพงสองหมื่นกว่า
เขาเรียกอะไรนะผ่านผ่านจานอะ
ผานไถเหมือนกันเป็นผานไถจอบอะจอบหมุนเลยเปิดเปิดเปิดอ่า
อ่ามีสี่แถวนะครับ
นะต่อไปนี้ผมยังไม่ไปไหนละเรามีเวลาอีกไม่เท่าไหร่เราก็จะมาพูดคุยกับคุณลูกค้าแล้วจะให้นิว present ช่องทางต่างๆนะครับใน
คร่าวๆ
YouTube ไปดูกันซะ
อ่าโทรศัพท์มีไหมห้าร้อยไม่มีพี่
เออแล้วดูแล้วดู อะไรอะโทร
<laughs> ไม่ได้เอาโทรศัพท์เก่าอะ
ปะจ้าจ้า
เอามาเดี๋ยวอ่านภาษาไม่ออก
อ่านไม่ออกอีกเมมมันคนละแบบกันนะฮะคุณลูกค้าขอบคุณทุกเม้นนะแล้วก็ขอบคุณทุกแชร์เลยแล้วขอให้เป็นแบบนี้ตลอดไปเลยนะจ๊ะ
คุณอาทิตย์สวัสดีครับ
นะฮะ สวัสดีคุณอาทิตย์อาทิตย์คุณอาทิตย์เพิ่งเข้ามานะฮะนะฮะแต่เข้ามาติดตามกันแล้วขอกดไลค์กดแชร์กันเหมือนเดิม
อ่า อยู่
กดแชร์ก่อนแล้วค่อยกดไลค์นะจ๊ะ
ร้านเราอยู่บางบ่อนะครับบางนาตราดกิโลเมตรที่ยี่สิบเจ็ดฝั่งขาเข้ากรุงเทพนะครับ
อ่า นะฮะ วันจันทร์เจอกันไม่ต้องไปนั่งตากแดดนั่งห้องแอร์คุยกันเลยพี่ดื่มกาแฟในบ้านผมมานั่งห้องแอร์คุยกับพี่
เออแม่
อ่าวันพุธผมมายืนตากแดดเหงื่อแตกพี่นั่งดูอยู่ที่บ้านอ่าวันเสาร์เปิดตู้พี่ยืนโอนเงินเข้าบัญชีผมอย่างเดียวเลยอยากได้อะไรของลงตู้ผมมีอยู่สามกิจกรรมให้พี่เลย
วันเสาร์นี่ของดีๆทั้งนั้นวันเสาร์นี้ติดตามกันนะครับเสาร์นี้เวลาเที่ยงครึ่งนะครับ
อ่า แต่แนะนำนะ แนะนำนะ
อ่าไปดูของได้นะครับ ลงแล้ว อ่าไปไปดูเอาสามนิ้วไป ตัวสุดท้ายเครื่องคูโบต้าสิบเอ็ดแรงไม่มีเลยครับสูบเดียว
มาดูที่ร้านนะคูโบต้าเยอะแยะ
สูบเดียวไม่มีเนาะสิบเอ็ดแรง
สูบเดียวไม่มีสิบเอ็ดแรง
มียันมาเก้าแรงนะครับ อี วาย สองห้านะครับตัวนี้
หกพันห้าโคตรถูกอ่ะเออ
หกพันห้าร้อยบาทเท่านั้นสามนิ้ว
อ่า อ่ะ
คาบูไม่มีใส่ให้
ไม่ต้องห่วงอ่ะทุกอย่างคำว่าพร้อมใช้งานเราจัดการให้หมดอ่ะคุณลูกค้า
มีหมดนะครับ อ่าวันนี้มีลูกค้าถามเราว่า จะมีจริงเหรอพวกของซ่อม
อ่ะ สวัสดีคุณเฉลิมชัยขอบพระคุณมากคุณเฉลิมชัยบอกว่ามาจาก
มี
YouTube อีกแล้วครับนะ
พี เอส พี เอส แนะนำหน่อยลูกค้าบอกว่าแบบอ่า
อะไรจ๊ะ
อะไรอ่ะมีเหรอแม่งมีตั้งหลายชิ้นอย่างเงี้ยอะไรเราจะมีเหรอเดี๋ยวจะซ่อมยังไง
เอามาเลย after sale เอามาที่นี่ service เอามาที่นี่ซื้อเรามาให้เราดูแลครับบอสเขาไม่เคยตัดปัญหาไม่เคยทิ้งให้ลูกค้าอยู่เดียวดาย นะเราซื้อปุ๊บเราหันหน้าชนกันเสมอเราจะไม่หันหลังชนกันเลยนะครับอ่า ใช่
อ่ะ
จ่ายเงินนะครับ
<laughs> ผมพูดเลยนะครับสิบปีเนี่ย
อ่า
เราหาอะไรได้ทุกชิ้นยกเว้นตัวหนึ่ง เจ็ตสกีหาไม่ได้วะ
เครื่องเรื่องอะไรไม่ต้องห่วงเราของเข้ามาเยอะนะครับ
หาอยู่
ของเยอะอะไรเยอะมีปัญหาอะไรมาปรึกษาบอสผมนะฮะเราให้คำปรึกษาเราช่วยกันในเรื่องของการหา
ทรมาน
part แน่นอน
กดติดตามนะครับขอบคุณมากครับคุณ
นะครับไม่ต้องเป็นห่วงนะจ๊ะ
ญี่ปุ่นเนี่ยเดี๋ยว
บุญ
เออ
นี้เนี่ยมันแค่สี่ชั่วโมงก็ถึง
สง
อ่าสี่ชั่วโมงก็ถึงแล้วนะจ๊ะเออเดี๋ยวนี้เราไม่ได้ไปเรือเราไปเครื่องบิน
แล้ว โทรศัพท์ไปเนี่ยไม่ถึงกี่ไม่ถึงสองวิก็ติดแล้ว
เออ เออ ดังนั้นไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องการซ่อมบำรุงนะจ๊ะเราช่วยท่านเต็มที่
อ่า ทุกเดือน นะตู้เข้าทุกเดือนเดือนหนึ่งสี่ตู้ถึงหกตู้นะ สินค้าอะไรตัวไหนที่ขาดเหลือ
อ่า
ให้มันรู้ไปว่าประเทศญี่ปุ่นไม่เจอ
เอ ออ่าเป็นไงฮะฉะนั้นคุณลูกค้าไม่ต้องกังวลนะครับซื้อเรา
คง
เราดูแลลูกค้าตลอดไปเพราะคุณลูกค้าคือเพื่อนเรา
แต่ถ้าท่านเจอจากที่อื่นแล้วไม่รู้ว่าอะไร
อ่า ท่านก็หลังเวอร์อ่ะ
ท่านก็มาหาเราแล้วบอกว่าขออะไรตัวนี้
อ่า หลังเวอร์
ผมหาไม่ได้จริง
เออแล้วก็ขอแจ้งนิดนึงนะครับถ้าลูกค้าซื้อจากเราไปเราเรามีอะไรให้นะครับแต่ถ้าซื้อจากที่อื่นมาขอเขาเรียกอะไร
อ่า อ่า
ขอความกรุณาเลยครับพี่
ขอความกรุณาครับเพราะว่าหนึ่งเลย
อ่าขอขอขอเก็บไว้ให้ลูกค้าเราเอง
เออนะครับทุกคนก็เป็นอย่างนี้แหละครับฉะนั้นคุณลูกค้า
อย่ามาถามหาเราเลย
ไม่ต้องเป็นห่วงมีอะไรมาปรึกษาเรานะครับท่านเป็นลูกค้าเรา
ขอสงวนสิทธิ์นะขอสงวนสิทธิ์เก็บไว้ให้ลูกค้าเรานะครับ
อ่า ใช่ ใช่เราต้องเราต้องดูแลลูกค้าเราก่อนเป็นอันดับแรก
อ่า จอบครับจอบหมุนจอบหมุน
อ่า
ไม่ไม่เหลือแรงแล้วครับ จอบหมุนอ่ามีสามตัว
คุณปองศักดิ์
คูโบต้า ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะพี่ หมื่นวะ
สองหมื่นกว่าตัวนี้สองหมื่นสี่สองหมื่นสี่ตัวนี้จอบหมุนตัวนี้
สองหมื่นเลย อ่าเดี๋ยวเปิดราคาให้เลยชัวร์
สำหรับจอบหมุนตัวนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ สองหมื่นกว่าบาทเท่านั้น
สองหมื่นเจ็ด
อ่า นะครับตัวนี้ก็ประมาณสองเมตรสี่สิบ อ่า มอไซค์สามล้อคุณม้าเหล็กมอไซค์สามล้อไฟฟ้าผมนะสามล้อเอาไปหมื่นแปดถึงหมื่นห้าสี่ล้อไปสองหมื่นกว่าๆชอบมาชอบมาอ่าคุณม้าเหล็ก
อ่าหมื่นห้า อ่า สองหมื่นกว่านี้ไม่ได้ให้ไปสภาพอย่างนี้นะครับ
เฮ้ยพร้อมใช้ที่นี่เราบอกเลยนะครับเรามีทางออกให้คุณลูกค้าเรามีคำตอบให้คุณลูกค้าเรามีของให้คุณลูกค้า
อ่า อ่าเป็นรถคนแก่ครับ
เฮ้ย
หกถึงแปดกิโลเมตรแค่นั้นนะครับ
คุณเน็ตบอกว่าชอบดูจะซื้ออะไรดีนะโอ้ยถ้าผมมีตุ๊กตายางผมก็เอามาแต่ผมไม่มี
หก เอาเลยพี่ เฮ้ย ไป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 ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว โดนจับเดี๋ยวโดนจับ
<laughs> ก็คุณคุณเน็ตบอกว่าชอบดูเว้ยแต่จะซื้ออะไรดีนะเขาบอกงี้เอ้ย
อ่ะ ไปไหมพี่วันเนี้ย
หัวยักษ์เท่าไหร่ครับเฮ้ยเดี๋ยวถามบอสบอสหัวยักษ์เท่าไหร่หัวยักษ์หัวยักษ์ถ้ามีเท่าไหร่
พ่อหัวแยก
โอ้ยักษ์
หัวยักษ์เขาบอกหัวยักษ์อ่ะ
หัวกระแทกอะ
อ่าราคาคร่าวๆหน่อย
ไฟฟ้า
ที่มือ
อ่าเป็นหัวน่าจะแมคโครมากกว่า
ถ้าเป็นเป็นตัวไม่ไม่ใช่ถ้าเป็นมือยักษ์ธรรมดาจะมันเป็นลม
อ่า
อืม
หรือเปล่าเป็นไฟฟ้าเปล่า
เป็นไฟฟ้าและเป็นลมครับอ่ะบอกบอกราคาทั้งคู่เลย
อ่าเขาไม่บอก อ่าบอกดีบอกคร่าว
อ่าถ้าเป็นไฟฟ้าเนี่ยก็น่าจะอยู่ประมาณสามพันถึงหกพัน
ๆอ่า
ไฟฟ้าสามพันถึงหกพันนะครับ
อ่า
แต่ถ้าเป็นอ่าลม
ติดแมคโคร
ติดแมคโครก็โน่นนะครับเป็นหมื่น
อ่า อ่าอันนี้ราคาเข้าใจนะคุณวีระอ่า
อ่าแมคโครก็มีนะครับ ขนาดไหนก็บอกนะครับ สวัสดีนะครับคุณจิรพจน์นะครับ
ผมก็จะ อ่า
มาทุกวันเลยนะครับจิรพจน์ ไปเถอะไปวันนี้ไป
คุณคุณคุณวิรัตวันนี้ทักทายเราหรือยัง
จำไม่ได้วันนี้เยอะมาก
โอ้เยอะอ่ะเยอะอ่ะ
วันนี้เยอะมากจำไม่ได้
คุณวิรัตที่โพธานนท์
เฮ้ยคุณวิรัตเข้ามาแล้ว
ฮะ
คุณวิรัตเข้ามาแล้วเข้ามาคุยแล้วคุณวิรัตเข้ามา
เข้ามาแล้วใช่ไหมคุณวิรัต
อ่ะ
แล้ว
คุณวิรัตนี่ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะนี่
อ้าวแบ็คโฮนิว present แบ็คโฮหน่อย
แมคโครนะครับตอนนี้เล็กสุดเรามี พี ซี ศูนย์ห้า รุ่นห้านะครับแท็กเหล็ก
เออ
มีวเอ้ยมี บี สิบสอง นะครับ วาย บี หนึ่งสองหนึ่ง แล้วก็ตอนนี้มี สามสิบแปด ยูยู
น่า
รุ่นหนึ่งกำลังเข้าวันเสาร์นะครับ
อ่าโอ้โหนี่มันจริงเลย
อ่า เอส เค ศูนย์สามสอง
เออ
ก็มี
โอ้ย
อ่าอยากได้อะไรทักมาเลย
หนึ่งจุดห้าเค
จอบพรวนดิน หนึ่งจุดหก ด้วย
โอ้ยเป็นไงเล่าขิงกันใหญ่เลยโอ้
จอบพรวนดินนะครับราคา สองหมื่นเจ็ดพันบาท ไปไหมพ่อไป
อ่ะ ไหนๆแล้วครับ
เหนื่อย
ไม่ไหวแล้วโปรแกรมเมอร์ผมบอกแล้วหลายรอบแล้วฮะอ้าวสุดท้ายแล้วครับขอบคุณ เอฟ ซี ของนิฮอนด้วยขอบคุณคุณลูกค้าของ Nihonmono แล้วก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ขอบคุณทุกเม้นท์ทุก request เลยขอบคุณทุกคนนะครับขอให้ติดตามเราแบบนี้ตลอดไปขอให้ตัวเลขดีๆอย่างนี้ตลอดไปนะจ๊ะแล้วก็สุดท้ายไม่มีอะไรจะให้นอกจากคำว่าขอบคุณนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาของนิฮอนโมโนยาร์ดไลฟ์แล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับอ่ารถแมคโครเล็กนะครับมี พี ซี ศูนย์ห้า รุ่นห้านะครับหนึ่งตัวแล้วก็มี Y เอ้ย บี หนึ่งสอง นะครับหนึ่งตัว คือขนาดเท่ากันนะครับขนาดประมาณ พี ซี ศูนย์ห้า หมดเลยแล้วก็ วาย บี หนึ่งสองหนึ่ง สามสิบแปด ยู ยู ขีดหนึ่ง เอส เค ศูนย์สามสอง นะครับมี เครื่องปั้นคะนาราคาอยู่ประมาณ สามหมื่นหกพัน นะครับแจ้งไว้เลย อ่าใครอยากดูไลฟ์สดเราไลฟ์ไปเกือบหมดแล้วแหละ สามารถไปดูย้อนหลังได้นะครับทั้งใน Facebook และใน YouTube นะครับ YouTube ชื่อช่อง Nihonmono The Best of Youth from Japan นะครับภาษาอังกฤษหมดเลย อ่าไปชมกันได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ